มาถึงร้านแล้ว ลูกค้าขอยกเลิก จะใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เอ้า ยังไงกันครับเนี่ย สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ คลิปนี้นะครับลูกค้าจะขอยกเลิกครับ เนื่องจากลูกค้าจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีรอบอื่นต่อหรือเปล่านะ แต่ก็เรื่องของเขานะครับ ช่างมาเถอะ งานนี้นะครับ ผมเดินทางมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะบอกว่าพอมาถึงร้านนะครับ ผมกำลังจะกดยืนยันมาถึงร้านนะครับ ปรากฏว่าลูกค้าโทรมานะครับ บอกว่าพี่ครับขอ ส่ง QR code ให้ร้านค้า เพื่อที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แต่ว่านะครับระบบงานที่หน้าแอปของผมนะครับเขาตัดยอดเงินเข้าร้านไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะส่ง QR code ได้นะครับ เพราะว่าถ้ากับว่าถ้าส่ง QR code ทางแชทในข้อความของผมไปให้ร้านค้า แสดงว่าผมจะเสียตังค์ฟรีนะครับ จะถูกตัดเครดิตฟรีๆนะครับ งานนี้นะครับไม่สามารถที่จะ ทำตามลูกค้าบอกได้นะครับ วิธีเดียวนะครับที่จะ ทำได้นะครับก็คือยกเลิกออเดอร์นะครับ การยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็ยกเลิกเองได้นะครับที่หน้าแอปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการยกเลิกยังไงนะครับ ไม่ต้องติดต่อ call center ให้ยุ่งยากและเสียเวลานะครับ
มาดูนะครับลูกค้ายกเลิกงาน นะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าจะใช้ สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เราสามารถ ยกเลิกเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เพราะว่าเคสนี้ก็เป็นเคสสดๆนะ เดี๋ยวผมมาลองทำ แล้วก็มาดูตามกันที่ผมทำเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับลูกค้าโทรมาบอกว่าต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้า อาจจะสแกนไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะลืมกดนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ผมบอกว่า ให้ลูกค้านะครับช่วยพิมพ์ในแชทนะครับ เพราะว่าตามกฎกติกานะครับ เราต้องแคปหน้าจอนะครับ ไปส่งให้ CS ครับเพื่อทำการยกเลิกนะครับ โอเคครับ เข้ามานะครับในแชทของลูกค้านะครับ ก็ปกปิดข้อมูลบางส่วนของลูกค้านิดนึงนะครับ ก็อันนี้นะครับ ถือว่าลูกค้านะครับ พิมพ์ว่ายกเลิกมานะครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้ทาง call center นะครับ เพื่อยกเลิกนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการตรวจสอบย้อนหลังนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่า จะยกเลิกได้ไหมนะครับ ปึ๊บแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับไปนะครับที่ ขอยกเลิกงานนะครับ ที่เห็นนะครับ กดยืนยันถึงร้านอาหารนะผมมาถึงแล้วแต่ผมยังไม่ได้กดยืนยันถึงร้านอาหารนะ จะบอกว่าถึงกดยืนยันถึงร้านอาหาร หรือว่ายังไม่กดยืนยันถึงร้านอาหาร ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ค่าเสียเวลาหรือเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ โอเคครับมา ที่ขอยกเลิกงานนะครับ ปรับ เข้ามาที่ ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 ตัวที่ 4 นะครับ ลูกค้าต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ แนบนะครับ รูปที่เราแคปหน้าจอของลูกค้าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ call center นะครับ ปึ๊บ กดส่งไปเลยครับปึ้ง ยกเลิกงานเรียบร้อยนะครับ ทางร้านก็ ยินออเดอร์แล้วเรียบร้อย
ครับ
ตอนนี้งานถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
4750 ครับ
ไม่รู้ว่าลูกค้าจะสั่งมาใหม่หรือเปล่านะ
ไลน์แมนครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะได้ออเดอร์หรือเปล่าเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนออเดอร์
น้องได้ยัง อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ของผม474750ครับ อันนี้ก็ครับ
4750เป็นชาไทยปั่นกับชามะนาวค่ะ
ครับ
เอาไปเลยไปเลย
ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ลูกค้ายกไงเขาจะใช้คนละครึ่ง โอเคครับ โดนยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันครับ
โอเคครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ เมื่อกี้นะครับ คลิปเมื่อกี้นะครับ ที่เห็นที่หน้าจอนะครับ เป็นการยกเลิกงานนะครับ ปรากฏว่านะครับ ยังไม่ทันยกเลิกเกิน 3 วินาทีนะครับ มีน้องไรเดอร์นะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับ แสดงว่านะครับลูกค้านะครับเขา น่าจะสั่งซ้ำมา2รอบรอบแรกคือของผมก็คือ ไม่ได้กด ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ น่าจะกดรอบที่2นะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ เพราะว่ามีน้องไรเดอร์เดินเข้ามาพอดีเลยนะครับ ระหว่างที่กำลังจะทำการยกเลิกออเดอร์นะครับ ถ้าเรายกเลิกโดยไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่บริสุทธิ์ใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่อยากไปงานหยาบงานลั่นนะครับ แล้วแต่เหตุผลอื่นนะครับเขานะครับจะโทรไปถามลูกค้านะครับ หลังบ้านนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ แล้วเขาไม่โทรถามเราแน่นอนนะครับ เขาจะสอบถามลูกค้านะครับ ว่ายกเลิกออเดอร์เนี้ย ลูกค้ายกเลิกจริง ๆ หรือว่า มีไรเดอร์โทรมาขอร้องให้ยกเลิกนะครับ อันนี้นะครับ ผมบอกเตือนไว้เล็กๆน้อยๆนะครับนิดนึงนะครับระวังนะครับ อาจจะโดนแบนถาวรนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาบอกว่า เราสามารถยกเลิกออเดอร์เองได้นะครับ เนื่องจากลูกค้าจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งใน กรณีนี้ในคลิปนี้นะครับ ส่วนกรณีอื่นๆคลิปอื่นๆครับเดี๋ยวผมก็จะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้า มีเวลาส่วนตอนนี้นะครับ เป็นตอนเช้านะครับคลิปเมื่อกี้นะครับ เป็นคลิปของเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนตอนทุ่มกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมมารออาหารกันที่ร้านฟอเรเต้นะครับ แถวแถวในหมู่บ้านสหกรณ์3นะครับ ก็อยู่แถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ ก็เลยมีเวลาทำคลิปนะครับ โอเคครับออเดอร์ใกล้จะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ